มันมีด้วยเหรอสองชั่วโมงอะ แค่สองชั่วโมงเหรอครับเอ๊ะ มากกว่านั้นอีกเหรอ ฟังเอวีน อะไรอะไร สองชั่วโมงเลยเหรอคะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะ <laughs> ถ้าถ้าจะฟังยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะ อืม จะมาฟัง อะไรอะไร ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ดีนะคะ มันฟังได้ตลอดจริงๆเหรอคะ เหรอ ไอ้คำว่าอะไรอะไรเนี่ยนะ ไม่จริงๆแล้วเธอไม่ได้ชอบอะไรอะไรของฉันหรอก พวกเธอน่ะชอบคำว่า ต่างหากแหละ ใจเย็นเทพ ขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องมาเจออะไรแบบนี้ อาร่าต่างหากไม่ใช่โอร่า อาร่า แบบนี้ทั้งวันยังไหว แบบ อันนะ อะไรอะไรไม่ ใช่ เดี๋ยวเอาไปตัดไฮไลท์ครับขอบคุณเอ๊ะ ชัดแต่มัดแต่ ทำทำให้มันดีๆนะคะตัดช็อตที่แบบว่า อะไรอะไรไปนะคะ อย่าตัดนะคะช็อต อย่าค่ะ ดิว ขอออร่านะครับคุณโอคามิเทดิเฮ้ยฉันบอกว่าฉันพูดคำว่าอาร่าไง อาร่า